มาชมตะกร้อเดี่ยวบ้างนะครับ
ออกครับเป็นส่ง
หลงราม2ครับใส่เสื้อสีส้มครับฝั่งนู้นครับ
สวัสดี
ฝั่งนี้ก็จะเป็นตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มนะครับ
กีฬาพร้อม 0-0
ขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามของ
จะเจอกันในเหลี่ยม เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ
บอดี้ได้แต้ม
แต้มแรกมาแล้วครับ
ดูเกมในรายการนะครับ
ตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มครับ 1-0ครับ
ตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มครับ จะเจอกันกับหลงรามสอง
กีฬาพร้อม
เราสามารถประสบการณ์ครับ
1-0
ไล่เส้นไปที่เดิมครับ
ออกครับเป็นส่ง
ออกหลังนิดเดียวครับ
ออกไปแคบนิดนึงครับ
ต่อหนึ่ง
0-1ครับเกมเสิร์ฟของหลงครับ ไล่เส้นมาครับเหมือนกันครับ
บอดี้ได้แต้ม
โอ้เสียงมาแล้วนะครับ
เอาละครับ1-1ครับ
วันนี้เราอยู่ที่สนามพัฒนาการหนองรองนะครับก็
กีฬาพร้อม
เราเป็นประจำครับ
1-1
หลงรามสอง
มาครับสูงมาครับเปิดด้วยหัวครับ
ตั้มวัยรุ่นติดฟิล์ม สันแบ็กแล้ว
ซันแบ็คคล้องๆไปครับ
บอดี้เป็นส่ง
เคลื่อนที่ได้เร็วครับ
กีฬาพร้อม
เกมเสิร์ฟ ของตั้มครับ
1-1
หนึ่งเท่า
1เท่ากันครับ ดูครับหลงเอามาไหมครับ
รามสองไปไหนครับ
ความเร็วนี่หลงรามสองนี่ก็ถือว่าปราดเปรียวเลยทีเดียวครับ
ต่ำสองมาแล้วครับ
ความหนักนี่ครับต้องน้องตั้มนะครับ
ว่าที่เด็ดของเจ้าตัวนะครับ
ส่วนในเกมซ้อมนะครับเกมลงสนามครับน้องหลงรามสองนี่ก็ ลงสนามบ่อยกว่านะครับ ส่วนน้องตั้มก็ส่วนมากก็จะไปตามสนามนะครับไปขายรองเท้านะครับ
กีฬาพร้อมครับ 2-1
แต้มที่2-1ครับ
2-1ครับ เสิร์ฟครับ
บอดี้ได้แต้ม
เสิร์ฟแม่นเส้นดีเหลือเกินครับ
3-1เลยนะครับ
ได้อีกหนึ่งแต้มครับ
ตั้ม ถือว่าเอาลูกเสิร์ฟของเจ้า
กีฬาพร้อม
ตั้ม
ตัวนะครับ
ติดฟิล์มครับ
3-1
เสิร์ฟที่เดิมเลยครับโอ้โหแม่นมากครับ ตีหัวครับ
เป็นส่ง พี่ก็ประหยัดเส้นให้ผมหน่อยนะครับเพราะผมเป็นคนเดียว1-3
เกมเสิร์ฟหลงลำสองครับ1-3ครับ เสิร์ฟหน้าขวาครับลื่นนิดนึง
ตีขวา นี่ครับเร็วเลยเกิน
แม่เตะไม่ทันครับลูกนี้ครับ
ออกครับเป็นแต้ม
โอ้ย
เป็นแต้มของหลงรามสองครับ
อื้อหือ
กีฬาพร้อม2
2-3ครับหน้าขวาเหมือนกันครับ
มาครับตั้ม รับลูกเสิร์ฟเนี่ยก็เจ้าตัวนี่สายนิดนึงนะครับ
เป็นส่ง
แต่งตัวถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยครับตั้ม
3-2ครับไล่หน้าขวาไปอีกครับ
ไล่ขวาได้ดีครับนี่ครับ
เวอร์ถึงครับแม่เวอร์มาสุดขาเลยครับ
จังหวะเมื่อกี้
แต่ว่าโดนเน็ตนะครับเป็นแต้มของวัยรุ่นครับติดฟิล์มครับ
4-2
4-2ครับ ซ้ายครับ
ไม่ห่างกันนะครับแต้ม
ลากมา
แต่นะครับ
มีเขียวครับ
ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบประสบการณ์แต้มอย่างนี้ก็
4
2-4ครับ หลงปั่นซ้ายครับ
ตัดหน้าซ้ายยังอยู่นะครับตั้ม
ตามก็ขึ้นรอบครับเต็มรอบไปไหนครับ
ยกหันไปหลังโอ้โหเตะลูกนี้ออก
ไปไหนครับจังหวะเกมเตะเมื่อกี้
นะครับหลงรามสองพยายามไล่มานะครับ3-4
โอ้
ไล่
เหลือ
เจ้าตัวกะบทได้จังหวะเลยครับ
มาครับเป็น 3-4ครับ
3-4 ครับ
แต้มนะครับ
เสิร์ฟต่อครับ
ตีตื้นมาอยู่ที่
3-4
หลงราม 2ครับ
3-4 แล้วครับ หลงรามสอง
หน้าขวาครับ
ไล่เส้นมานะครับหน้าขวา
ความเก่านะอยู่ที่หลงนะ
ตามยกไหลผ่านนิดนึง
แต่ตั้มนี่สดครับ
เขียวง่ายๆครับ
ปาดยาว โอ้รับซ้ายไม่อยู่นะครับ
จังหวะลากจะเตะนี่มันไม่เข้าจังหวะครับน้องตั้มครับ
สดกับเก๋าครับมาบทกันยังไง
ส่วนน้องหลงนี่ครับ
ตั้มไม่รู้ติดฟิล์มเจอ
ขอให้มาหน้าเน็ตครับ
เราพร้อม
เกมเสิร์ฟนะครับ
มีลูกทำที่หลากหลายครับ
4-3
4-3นะครับ
4-3ครับตั้ม
4-3
ไล่ขวาครับ
ตัดไล่ขวาลูกนี้มีเป๋
แป้มาก่อนครับ
เตะข้ามมาก่อนนะครับโอกาสของตั้มวัยรุ่นติดฟิล์ม
เอาแล้วครับ
ดูว่า
รับ
ตั้มไปไหนครับ
กระชอกดี
เหมือนกัน
ฟาว
โอ้โหโอกาสเป็นแต้ม
เล่นยากไปครับไม่ได้แต้มครับน้องตั้มครับ
จังหวะนี้
นะครับ
อยู่ที่ความฟิตแล้วครับ
ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
กีฬาพร้อม
นะครับ3-4
3-4หน้าขวามาอีกครับ
ไล่ขวาสุดมาตั้มยกอ้อมนอกไปปั๊บ
ที่ด้านขวานี่ถือว่าสายให้เห็นเลยครับ แต่ว่า
เป็นส่ง
ลูกเสิร์ฟของหลงรามสองนี่ถือว่าก่อกวนได้ตลอด4-3
แต้มนะครับ4-3นะครับเกมเสิร์ฟของ
4-3 ครับตามไปส่งลูกครับ
เรานำส่งเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาตะกร้อ
ไล่เส้นไปครับ
ไล่ขวาไปนะครับ
เสิร์ฟรางวัลเหมือนเดิมครับ
ไหลเข้ามาทันไหม
ผ่านช่อง YouTube
แตะหยอดครับเอาติดหลังเท้าครับตาม
เกี่ยวรองเท้าซ้ายนะครับตั้มวัยรุ่น
ทันไหม
ตาม
กระโดดทีบ
โอ้โห
ล้นไปครับ
ไม่ถึง
ไปไหนครับลวนไปแล้วครับ
หลงรามสองลากเข้ามา
ตีหัวครับ
ตียาวๆมานะครับไม่เป็นแต้มอีก
เปลี่ยนทรงครับ
ความเก๋าต้อง
แล้วนะครับ
โอ้โหสูสีดีเหลือ
ยกให้ทางหลงรามสอง
ต้องยกล้มเลยนะครับ
เกินครับคู่นี้ครับ ความเร็วนี่ครับยกให้หลงรามสองครับ
ก็ยังไม่คู่นี้เท่าไหร่นะครับจะมาถึงสกอร์
หมีเหนื่อยแล้วครับหลงครับ
มีเหนื่อยมีเซครับ
เจ้าตัวนี่ยืนหอบแล้วครับ เกมเสิร์ฟหลงราม
สวัสดี
2-4
สองครับ 3-4ครับ
ท่านเลยนะครับฝากกดติดตามได้เลยนะครับช่องตะกร้อออฟ
3-4นะครับ
หน้าขวาครับ
3-4
เสิร์ฟมาดีนะครับ
โอ้โหไม่ทันครับตั้มลูกนี้
ไม่นะครับคือจังหวะที่ต้องการของหลงรามสองครับ
4เท่ากันครับ
หลงรามสองนี่ตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น 4เท่านะครับ
โอ้โห ถือว่ากดดันเกมเสิร์ฟหลายครั้ง
4-4
เสิร์ฟต่อครับ 4
4 เท่าครับ
4-4
เท่ากัน
ด้านซ้ายครับ
มาครับไม่ข้ามครับลูกนี้
โอ้ถ้าข้ามมายุ่งเลย
ไล่เส้นมานะครับ
เสิร์ฟแป้นี่ปั่นได้ดีนะครับหลอกหน้าเท้าได้ดีครับ
4-4 นะครับตั้มวัยรุ่น
4 เท่าครับ
เก็บเสิร์ฟตั้มบ้างครับ4 เท่ากัน
มาดูจังหวะ ตั้มครับเนี่ย
ไล่เส้นไปนะครับหน้าขวายก
คือประสบการณ์นะครับนี่บอกได้เลยว่าอยู่ที่หลงนะ
นะครับ นี่นะครับหมดสิทธิ์รับนะครับภาพ
เป็นส่ง
สไตล์คำฟาด
คืบนะครับ
ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ลูกเก่งนะครับผม
ชื่อชั้นนี่
4-4 นะครับ
แต่ไปอยู่ในยุคของเขานี่ถือว่า
เปลี่ยนเสิร์ฟบ้างครับหลง
คนนึงเลยครับ
ไม่ข้ามอีกแล้วครับเสิร์ฟเสีย2ครั้งเลย
พัฒนาการสุขุมวิทครับแล้วก็
ตัวทำด้วยกันทั้งคู่นะครับระหว่าง
4-4
เก็บเสิร์ฟตั้มบ้างครับ4 เท่ากัน
4เท่า
ทีมนะครับ
ต่ำ
ตอนนี้มาบู๊ในสไตล์เดียวนะครับ
วัยรุ่นติดฟิล์มหาพื้นที่ว่างครับ
ของหลงยกไหลมา
ดูครับ ที่ขวาลงความสอง
ล้นเวอร์ไปถึง
เอาแล้วครับเอ้า
ยังไงได้แต้มไหมตั้มเอาแล้วครับจนได้นะครับโอกาส
โอ้โหครับลำหนักๆครับ
โอ้จังหวะนี้
3ครั้งได้แค่ครั้งเดียวนะครับ
ขึ้น นำอีกครั้งครับ
พลิกขึ้นนำเป็น 5-4ครับ
ตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มครับ
ตั้มไปด้วย
5-4
แต้มนะครับ5-4
5-4ครับเสิร์ฟต่อครับ
5-4 ตั้มวัยรุ่นติด
หน้าซ้ายออกไปเองครับ
เป็นส่ง
ขอบคุณในช่วงนี้เราอาจ
4-5 ครับ
แต้มนะครับยังอยู่ที่
จะไม่ได้ไลฟ์สด
หลง หน้าซ้ายครับ
อัดเองนะครับแต่เราก็ถือว่า
4-5 มาครับตามยกไหล
ยังคุกรุ่นกับจังหวะเซปักตะกร้อประเภท
ไป เตะผ่านเท้านะครับถ้าจะเตะเต็มรอบนี้
นี้ กันเหมือนเดิมยังไม่ไปไหน
น่าจะ
ช่องทาง Telegram
เปลี่ยนทรงครับ 5-4ครับ
5-4
แต้มนะครับ 5-4 นะครับ
ช่องทาง YouTube ครับตะกร้อออฟฟิเชียล
ตั้ม
ครับวันนี้เราอัดในช่อง YouTube
ไล่หน้าขวาครับโอ้โหหลงครับยังอยู่ครับ
มาดูคู่ที่น่าสนใจอีก
ยัง
ตี
คู่หนึ่งนะ
ได้เอ้า
หัว
โอ้โหเป็นดีเฉยเลย
โอ้โห
วัยรุ่นติดฟิล์มครับหลงลำสอง
ตีหัวมานี่
ตีมาโดนเข่าครับ
โดนเข่ากระชอกไปนะครับ
สกอร์ตอนนี้
ลูกพลิกเน็ตลงนะครับ
แม่ตามขึ้น
อยู่
เป็น
ไป
ที่เท่าไหร่
ตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มขยับขึ้นนำเป็น6-4
เป็น
6-4 ครับ
6-4 ก็เปลี่ยนฝั่งครับ
12 แต้มนะ
เอาครับ
กีฬาพร้อม
หลงรามสองมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ
6-4
6-4ครับ
แต้มอยู่ที่ 6-4 ครับ
แต้มนะครับ 6-4นะครับเกมเสิร์ฟของตั้มไล่ทางซ้ายหลงรามสอง
หน้าซ้ายครับ
ด้านซ้ายได้
ยกไหลไป
ขยับจังหวะมาแล้วครับ
ตีหัวยอดให้ข้ามได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
โอ้
คิดเยอะไปหน่อย
จังหวะนี้
ขยับขึ้นนำเป็น 7-4แล้วนะ
ครับลูกมันห่างนะครับ
คือถ้าเปรียบเทียบกับเส้นหลงลำสอง
ครับตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มนะครับ
7-4ครับ
70
จอดหน้าขวาครับหลง
7-4อยู่นะครับหลง ตี
เป็นส่ง
นะครับสับยาวไปนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟ
ความหลากหลายน่าจะอยู่ที่หลงนะ แต่ความชัดเจน
ครับหลงลำสองได้
4-7ครับหลงไล่หน้าขวาครับ
หยอดหน้าขวาข้างถนัดนะครับตั้มไหลเข้ามา โอ้โห
เป็นส่ง
ได้สกอร์นำครับแล้วก็ได้ยืดเต็มที่แล้วครับตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มนะครับ
ออกบอลด้วยถนัดเลยนะครับตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มนี่ไม่นิ่งนอนใจนะครับ
ลูกเสิร์ฟนี่ เริ่มเอาอยู่แล้วนะครับ
วันนี้เราอยู่ที่สนามพัฒนาการ100นะฮะเอาคู่แรกไว้ก่อนเลยนะครับ
เปลี่ยนทรงนะครับ 7-4 ครับ
กำลังยังดีอยู่นะครับของ
คู่ที่ท่านผู้ชมถือว่าน่าสนใจครับ
กีฬาพร้อม 7-4
7-4นะครับ
เป็นเวทคนไทยด้วยกันเจอกัน
ตั้มนะครับ
7-4 ครับ
หน้าซ้ายครับ
ไล่สายน้องหลงมานะครับ
หลง
ยกไหลไป
ลำสองเนี่ย
ปาดยาว
นี่ฮะ
เป็นส่ง
นะครับ
ความหลากหลายต้องยกให้เขาเลยนะหลากหลายมากๆเกมเดินรอบด้วย
ฝั่งหลงรามสองนี่ก็ถือว่ามีความฟิต 4-7นะครับ
มือค้ำนะ
4-7ครับ
ไหลเส้นนะครับ
ไล่ซ้ายไปดีครับ
ไม่ ทำครับ
ยังอยู่นะครับ
ตามมาขึ้นแล้วครับ
ตั้ม
โอ้
เตะ
ออกได้แต้ม
เส้นเปลืองจังหวะแล้ว
ก็ออก
แต่ก็
ครับตอนนี้
เท้านะครับพยายามจะหนึ่งแต้มจากทางหลงรามสองนะครับ
ออกนะครับเตะไม่เต็มเท้าครับลูกนี้
5-7 ครับ
ไล่
เป็นแต้มของหลงรามสองครับ
5-7
5-7 ครับ
5-7ครับ
แต้มนะครับ5-7นะครับไล่สายไปอีกที
ไปซ้ายไปอีกครับ
เอีกครั้งหนึ่งครับตั้ม
นึง ตั้มไหลมาปาดนะครับยังทันนะครับทางด้านของตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มนะครับ
ต้องเขียวเอานะครับ เปลี่ยนทรงนะครับ
7-5
แต้มนะครับ 7-5นะครับ
7-5ครับ
7-5 ครับ
หน้าขวาครับ
ตั้มนะครับไล่ทางขวา
พยายามที่จะ
กระทืบหรือเปล่าครับลูกนี้
ไป
ช่วงชิงจังหวะด้วยเท้าขวาตลอดเลย
ไม่เหลือนะครับ ลูกเก่งเลยนะครับพักบอล
ดูกล้ามเนื้อสรีระอนาโตมีของ
ต่อ7
5-7
5-7 ครับ
แต้มนะครับ 5-7 นะครับ
เป็น2 แต้มลงรับ2
ครับนะครับ
หน้าขวาครับตั้ม
ไหลไปหน้าขวานะครับ
ตั้มนี่ก็ชิดด้านขวาเห็นแล้วครับ
ถ้าหันหลัง
เป็นส่ง
ลูกที่สองนี่มาหน้าเน็ตเลยนะครับ
ให้แล้วก็ต้องเต็มรอบ
แอดมินบอกได้เลยว่าแต้มที่5-7นี่หลงลำสองก็มีสิทธิ์กลับมาได้เหมือนกันนะ
ตั้ม
อยู่ที่การจังหวะช่วงชิงด้วยลูกเสิร์ฟที่กดดันจังหวะแรกเลย
กีฬาพร้อม
7-5
7-5
7-5ครับ
แต้มยังอยู่ที่7-5นะครับตั้มในรุ่น
12 นาที 30 วินาทีครับกับช่อง
หน้าขวาครับ
ผ่านทางขวามา
YouTube ตะกร้อ
หลงรามสองไหลไป
เนี่ยความ
ไปอยู่ครับ
หยอดต่อตีหัวหายนะครับ
หลากหลายต้องยกให้เขาเลย
ยังเป็นเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
5-7
5-7ครับ
จังหวะนะฮะ มีลมแต่ยังรับหนัก
มาซ้ายครับลูกนี้ปล่อย
โอ้โห
ได้
ลูกเสิร์ฟ
เสิร์ฟดี
นะครับถือว่า
ดีครับ
นะ
ดีครับ
น้องตั้มยังอยู่ครับ
จังหวะนี้ต้องแก้ตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มปาดยาวมาลูกนี้
ออกได้แต้ม
เกมทำเนี่ยครับ
ตะกร้อออก
ออกนะครับแหมออกนิดเดียวนะครับ
ถือว่ายังไม่ส่งผลนะครับ
ตะกร้อลงนะครับ
อย่างเบสิกเกมรับ
เอายังไง
เอาตะกร้อออกนะครับเป็นแต้มของฝั่งหลงรามสองนะครับ
แล้วก็
ต่อ7
ได้แต้มนะครับ
6-7 นะครับ
บางครั้งในการข้าม
6-7ครับ
เอาละฮะเหลือ
หัวแปรก็ถือว่า
หน้าขวา
แค่แต้มเดียว
ชนะได้นะครับ
ครับแหมนานๆไหลกินซ้ายครับ
ไหลนะครับตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มไหลมา
อยู่ที่กำลังและเบสิกนะครับ
ปาดมาดีนะครับ
เป็นส่ง
ถือว่าเป็นกีฬาที่ท้าทายนะพื้นที่แคบๆเคลื่อนที่ได้
กีฬาพร้อม
บอลน้อยมะขามเก่งมะขาม
เกมเสิร์ฟตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มครับ
7-6
แต้มนะครับ 7-6นะครับ
กลุ่มนะ
7-6ครับ
ล่างข้ามฟรี พละกำลังไม่ต้องบอกนะครับ
ซ้ายมาลอยๆครับ
ซ้ายนะครับยังนิ่งนะครับหลงเอ้าลูก
อยู่ในเหลี่ยม
ห่างครับ
นี้ยังห่างอยู่แต่
นี่
เป็นส่ง
แก้
ไอเดีย
ตี
ดี
ชัดเจนครับ
เลือกได้ครับลูกนี้
หลงเล่นมานะครับ
โจมตีทั้งซ้ายทั้งขวาครับหลงลำสอง
7
6-7
แต้มนะครับ6-7นะครับ
6-7ครับ
หลง
สายอีกแล้วครับ
ที่สายไป
ตั้มดึงขึ้นสูงครับ
ตั้มยกหาม
มาไหมนี่
ปาดยาวนะครับก็ปาด
ปาดหลอกครับ
หลงลำสอง
เหลี่ยมดีเหมือนกันนะครับ
มีเหลี่ยมด้วยครับ
เที่ยงคืน9 นาที
เปลี่ยนเสิร์ฟอยู่นะครับ
เปลี่ยนส่งนะครับถือว่าน่าดูนะครับคู่นี้ครับ
สนามเพิ่มมากขึ้น
กีฬาพร้อม
ความเร็วนี่
ทั้งเวทไทยแล้ว
ไม่เป็นรองกันนะครับ
7-6
ก็เวทเมียนมานะครับ
แต้มนะครับ 7-6
ชิงจังหวะกันนิดเดียวนะครับ7-6ครับ หน้าซ้ายครับ
7-6
ไหลหน้าสายโอ้โห
เอาครับหลุดอีกแล้วครับหลงครับ
แต้มนะครับรับ
ขยับกัน
มันสูง
ไม่
อีกแล้วครับแต้มของหลง
ลอยๆมานะครับ
ตั้ม
แต้มของ
ขยับไปเป็น
ก็เป็นแต้มของตั้มครับเป็น8-6ครับ
ตั้มวัยรุ่นติด 8-6ก็ประเทศนี้ต้องบอกว่ามีหลากหลายสไตล์ให้ดู
ความห่าง2แต้มนะครับ
ไม่เพียงแค่คนไทยเท่านั้นเมียนมาก็ถือว่า
กีฬาพร้อมครับ
เสิร์ฟได้แม่นมากครับไล่หน้าซ้ายหน้าขวาครับ
สับเปลี่ยนกันเข้าลงมา
8-6
ลงในพื้นที่ดูนะครับ
แต้มนะครับ 8-6นะครับ
8-6 ไปแทบทุกสนามในพื้นที่กรุงเทพ
เจาะมาหน้าซ้ายอีกครั้งนึงเอ้าโอ้โห
สูงครับ
นี่ครับหลง
มีเก๋นิดนึง ตีแก้ไปติดเกี่ยวตั้มยกปาดไม่
โอ้โหตั้ม โอ้โหจังหวะ
โอ้โ
ข้ามไม่เป็น
นี้
หรีบไปหน่อยครับจังหวะนี้ครับ
แต้ม
เจ้าตัวถึงกับเสียดายครับเปิดด้วยซ้ายดีแล้ว
จังหวะจบสกอร์จังหวะสุดท้ายของตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มนะครับ
มันปาดไม่เต็มฝ่าเท้าครับ
หลงเนมงเข้าทางด้าน
เปลี่ยน
ปาด
ซ้าย
ส่งนะครับ
เฉือนๆนะครับเพราะว่า control ลูกต่ำ
ครับตั้มสับมาที่เร็ว ตั้มวัยรุ่น
เกมเสิร์ฟหลงราม2ครับตามอยู่2แต้มครับ
แต้มนะครับ
6-8 ครับ
6-8 ไล่ซ้ายไป
ไล่หน้าซ้าย
นี่ครับสำคัญเลยครับซ้าย
ดีดลูกแรกได้ดีนะน้องตั้ม
ยกมา ปาดมาดีนะครับ
เป็นส่ง
15 นาที 42 วินาทีครับ
8-6
ยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับแต่ก็เดียวครับคู่เอกนะครับแซกสาย3ครับจะเจอกัน
8-6
กับยิ้มชลบุรีนะครับชิง 40,000 บาทเลยนะครับ
ไหลเข้าไปลูกนี้ทันไหมไม่ทันอา
ล้นนะครับ
ตั้ม
แล้วครับ
น้องตั้ม
มอง
โอกาส
จับ
ทันครับจังหวะ
ของตั้ม
1-2
นี้
วัยรุ่นติดฟิล์มลูกนี้
เขียวนะครับ
โอ
หายนะครับกระโดดปาดฝ่าเท้านะครับ
้ ไม่ต้องถามอะไรครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ
เป็นแต้มครับตั้มเป็น 9-6แล้วนะครับ
เริ่มนำเป็น 9-6 นะครับ
โอ้หลงลำสอง ต้องรีบกลับมาแล้วล่ะครับ 9-6 6-9หลงลำสองได้ที่6แต้มครับตั้มวัยรุ่นทีมได้ที่9
กีฬาพร้อมครับ 9-6
9-6 ครับ
แต้ม ห่างกันที่3แต้ม 9 ต่อ
แต้มนะครับ9-6 นะครับเกมเสิร์ฟของตั้ม
หยอดหน้าขวา
ตัดมาขวา
นี่ครับ
หลงไหลเข้าไปสวยนะครับจ่อหัวเน็ตต
เดินริมเส้นครับ
ครับเป็นส่ง
ียัดตัวนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
สัญญาณภาพชัดไหมครับ
เป็นฝั่งของหลงรามสองได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม 6-9
6-9
6-9
6-9ครับ พลิกเน็ต
เสิร์ฟทับหัวเน็ตไปโอ้โหยังอยู่
ยังทันครับตั้ม
ตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มเร็วมากๆครับ
นะฮะตั้มวัยรุ่นติดฟิล์ม
เตะของมาดีครับ
แต่ของมาดีโอยังอยู่ยังได้นะครับ
โอ้โหเร็ว
สเต็ปข้อเท้ายังกับโรนัลดิน
ไม่อยากจะเชื่อครับ
จริงๆครับ
โญ่เลยครับ
จังหวะนี้ตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มยังทันนะครับ
เร็วเหลือเกิน
ไม่เป็นแต้มครับหลง
ถือว่าเสิร์ฟดีแล้วนะ
เป็นงาน
ราม2 ครับเสิร์ฟดีแล้วนะครับ
ยากของหลงราม2 นะครับถ้า
แต่ว่าตั้มวัยรุ่นติด
9-6
9-6 ครับ
แต้มนะครับ 9-6นะครับเกมเสิร์ฟของตั้มวัยรุ่นติดฟิล์ม
9-6ครับ
หน้าขวาลอยๆมาครับ
ไม่ดีได้แต้ม
โอ้โหลงสุดเลยครับ
ก็ ลูกนี้ตะกร้อลงนะครับ เป็นแต้มนะครับเสิร์ฟเอสลงหัวมุมเลยนะครับ
ใช้ความละเอียดนะครับในการเสิร์ฟนะน้องตั้มนะครับ
ขึ้นนำเป็น10-6นะครับ ถือว่าเสิร์ฟ
10-6
เสิร์ฟ
ดี
นะครับ
ใช้เน้นเอานะครับ
เลยนะครับ
เน้นซ้ายเน้นขวานะครับ10-6แล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
แล้วก็เกม12ครับคู่นี้
ต่อ6
10-6ครับ
แต้มนะครับ10-6นะครับ
หน้าซ้าย
ไหลหน้าสาย
โอ้ยหลงราม 2ครับ
ลูกนี้หลง
เป็นส่ง
ยังแก้สถานการณ์ได้นะครับ
เอาไปมาครับตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มสอนเชิงเลยครับด้วยความฟิตจริงๆนะ
ต่อ10
6-10 ครับ
แต้มนะครับ 6-10นะครับเกมเสิร์ฟของหลงรามสอง
หน้าซ้ายครับ
หน้าซ้าย
โอ้ตั้มไปไหนตั้มอ้าวมาครับ
ไปกับเซแล้วครับเซ เตะแก้มา
หลงรามสอง
แก้มาหลง
โอ้มาได้เฉย
หนึ่งเอ้า
รามสองเปิดไหลเข้าไปลูกนี้
ล้นไปครับ
เอา
ได้แต้ม
เป็นแต้มเอาแล้วครับขยับมานะ
เห็นแต้มจนได้ครับ
โอ้ตั้มวัยรุ่นติดฟิล์ม
ครับหลงรามสองนะครับ
ไปเอามาจนมุมนู่น
นี่แหวกกองเชียร์
ยังอยู่นะครับตั้มมีพยายามแก้มา
เลยครับสุดสนามเลยครับน้องตั้มนะครับ
จังหวะแหวกกองเชียร์ไปเลยครับไม่ทัน
ดีแล้วนะครับ เป็น 7-10
กีฬาพร้อม
โอ้ได้แต้มครับ7-10 ครับ
7-10
แต้มนะครับ7-10เกมเสิร์ฟของหลงราม
10-10ครับ
สายอีกแล้วครับ
สายไปอีกทีหนึ่งตามวัยรุ่นติดฟิล์มยกเข้ามา
เปิดลูกแรกได้ดีนะครับ น้องตั้ม
ปาดยัดตัว
เป็นส่ง
นะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
เปลี่ยนทรงนะครับ10-7ครับน้องตั้ม
10-7
แต้มนะครับ
ส่งครับ
10-7ครับ
10-7นะครับ
คู่นี้
ตามนะครับไล่หน้า
หน้า
ด้านขวา
ขวา
ขวาครับสูงมา
ตลอดเลยครับ
หลงยกไหลไป
จักรยานอากาศ
แตะย่อครับ
แต่ยอดเบาๆนะครับ
แอดมินบอกได้เลยว่าความเก๋าประสบการณ์น่าจะอยู่ที่หลงรามสองร่างกายสดเหลือเกิน
ล็อก
7-10
แต้มนะครับอยู่ที่ 7-10นะครับ
7-10 ครับ
7-10ครับเป็นแต่ก็เชิงเกมรับนะฮะ
หน้าซ้ายเหมือนกันครับ
ทำได้เหมือนกัน
สายไปนะครับ ไหลห่าง
นี่ครับ
เป็นส่ง
โอ้ยเตะสายยาวมาดีนะครับ
แต่ยาวๆแบบนี้เจ้าตัวก็บอกว่าทำได้ดีครับ
แข็งแรงครับน้องตั้มครับ
7-10
7
10
แต้มนะครับ10-7
10-7ครับ
เกมเสิร์ฟของน้องตั้มนะครับ
นี้เรา ดึกนะครับ
หน้าซ้ายครับ
ไหลหน้าซ้ายมาหลงรามสองไหลเข้าไปลูกดีเบอร์ไม่
ติดขึ้นกันเลย
หลนนะครับ
ถึง
เอาละครับขึ้นแท่นได้ไหมครับ
โอกาสทำแต้มของตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มปาดยาวมาเป็น
โอ้โ
ได้แต้ม
อีกหนึ่งแต้ม
ห
หันหาจังหวะจนได้ครับน้องตั้มครับ
เอาขึ้นเรียบร้อยนะครับ
11-7 ครับ
ขึ้นแท่นแล้วครับ
แต้มเดียวเกมนะครับเกมนะครับ
11-7ครับ
แต้มเดียวเกมครับ
11-7 หลงได้เกม
เกิดขึ้นครับ
ตั้มวัยรุ่นติดฟิล์ม
ตั้ม
เอาเลยครับโอ
หน้าซ้ายมาครับดูหลง
้จังหวะนี้
ทางด้านของหลงไหลเข้าไปกระทืบ
มาลุ้นก่อน จักรยานอากาศนี่ก็
อยู่นะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
กำลังไม่ได้ครับสภาพร่างกาย ขึ้นมาแล้วครับไอเดียนเกมเสิร์ฟ
เกมเสิร์ฟหลงราม2ครับ7-11หน้าขวาครับใจครับเสนิดนึง
7-11 ครับ
ลูกนี้
ลังขวานิดนึงจัดระเบียบยังไง
ซันแบ็กแล้วครับ
เตะซันแบ็กลูกนี้ออก
โอ
เอาครับ
มานะครับ
้
ลูกไม่ถนัดครับเป็นแต้มของหลงราม2ครับ
เอาแล้วนะครับ
เป็น
ขยับจังหวะแบบนี้เลยครับ
11 นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ8-11นะครับ
8-11ครับ
มาสองได้เสิร์ฟนะครับ
ขวาลอยไปหน่อยครับ
โอ้โหไปไหนครับหลงรามสอง
ต้องกลับมาล็อกใหม่นะครับ
เอาครับ
11-8
แมตช์พอยต์ครั้งที่ 2 ของตั้มครับ
11ต่อ 8 นะครับ แต้มเดียวเกมสำหรับตั้มวัยรุ่นติดฟิล์ม
11-8 ครับ โอ้โหตัดลูกนี้ดีนะครับ
โอ
ห้ลงสองอยู่ไหมไหลเข้าไป
ยหลงรามสอง
ล้น
ลูกนี้
เอาละตั้ม
เลยครับ
โหลดตั้มรับหนึ่งสองแล้วก็จบสกอร์เรียบร้อย
หนึ่ง ตั้มสองครับ ตั้มสามเลยครับโอ
โอ้ยความ
เกม
้
แข็งแรงครับ
ลงรามสองถึงกับโดนครับโดนวัยรุ่น
สุดยอดครับเอาละครับจบเกมก็ขอโทษขอโพยกันนะครับ
ตั้มวัยรุ่นติดฟิล์มเข้าไป
ต้นเกมนี้ถือว่าสูสีนะครับต้องอยู่ที่พละกำลังนะครับ
เตะดีนะครับทางด้านของตั้ม
ใครเซลูกเสิร์ฟก็ต้องลากเข้ามาทำลำบากหน่อยนะครับเอาละครับคู่เอกลงสนามแล้วค่ำคืนนี้ครับตัดคลิปไปก่อนครับเดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปครับ
ได้เต็มที่แล้วนะครับ